สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับปริศก็ได้เหรียญรุ่นนี้มาแล้วนะพี่นะ ชื่อเหรียญรุ่นว่าเทพซิ่งนั่นเอง อันนั้นคือชื่อเก่าของเขานะครับ แต่ว่าชื่อใหม่ของเขาก็คือ เหรียญเทพเจ้าแห่งความเมตตานะครับอันนี้คือผู้สร้างคือคุณโยรัชดานะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้มีกระแสดราม่ามาช่วงหนึ่งนะครับปริศเชื่อว่า FC หลายๆท่านคงจะได้ยินมาบ้างแล้วนะครับ ที่ด้านหลังเหรียญนะครับ ในชุดที่เขาออกแบบมาจะเป็นหลังรถสปอร์ตรุ่นหนึ่งยี่ห้อหนึ่งนะครับ
Uh-oh.
ก็ได้เกิดกระแสดราม่าผู้สร้างเองนะครับ จึงได้เปลี่ยนด้านหลังเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะพี่ ในวันนี้นะครับปริศเองก็มีมา2เหรียญ2ลุ้นนะครับ อันนี้คือไปลุ้นมานะพี่นะ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าปริศได้รายการอะไรมา มา 1 2 3นี่นะพี่ 1 2 3โอ้โหนะครับพี่ เหรียญเทพซิ่งนะครับ หรือว่า เหรียญเทพเจ้าแห่งความเมตตานะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโม ในเหรียญนี้ปริศจะได้เป็นรายการเนื้ออัลปาก้าลงยาน้ำเงินนะครับ นี่นะ เขาก็จะมีด้านหลังบอกนะพี่ แบบนี้นะครับ เป็นรายการที่ 30 เนื้ออัลปาก้าซาตินลงยาฟ้า เป็นยาฟ้านะพี่นะ มา ในกล่องที่2นะครับ จะได้เป็นรายการนี้มานะพี่ 1 2 3โอ้โห นะครับ ปริศจะได้เป็นรายการหน้ากากมานะครับ ก็จะเป็นรายการที่ 25 นะครับ เป็นงานเนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์นั่นเองนะครับ นี่ อ๋อ ในรุ่นนี้นะครับ กล่องเขาก็จะเหมือนในรุ่นอื่นๆของทีมงาน PSGA นะครับ จะเห็นว่าลักษณะกล่องจะเป็นรูปแบบเดียวกันหมดเลยนะพี่นะ ในปีนี้นะครับ ฝาจะเป็นสีขาว ด้านหลังจะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ ก็จะสกรีนคำว่าเทพเจ้าแห่งความเมตตา เป็นลักษณะเหรียญแล้วก็พระราชมงคลวัชราจารย์หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วน ตำบลทานทหาร อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ แล้วก็ตามมาด้วย พศ 2565 นะครับ เหรียญเทพเจ้าแห่งความเมตตา หรือชื่อเดิมก็คือเหรียญเทพซิ่งนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเหรียญแรกเรามาส่องดูเหรียญนี้กันนะพี่ เหรียญงานซาตินนะ งานซาตินก็คือเป็นรายการที่ปริศชอบมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน หรือว่าเนื้อไหนนะครับ ถ้าไปทำงานซาตินสวยทุกเนื้อ สวยทุกรุ่นนะครับ มาดูเหรียญแรกกัน นี่นะครับ อันดับแรกเลยเราก็ต้องมาดูงานหน้าหลวงพ่อนะครับ โอ้โห พิมพ์คมชัด บล็อกคมชัดมากนะครับพี่ รอยย่นรอยประสบการณ์ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ สวยคมมาก เหมือนมากนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะพี่นะ นี่ที่หลวงพ่อมีชีวิตนะครับ นี่ดูนะพี่ โอ้โห ผิวตรงไหปลาร้านะครับ แล้วก็ผิวเนื้อนะครับ งานลายจีวร ลายสังกติต่างๆนะครับ เห็นรายละเอียดคมชัดชัดเจนนะพี่ดูนะครับ แล้วก็งานลงยาได้สวยมากนะครับ จะบอกว่าเหรียญรุ่นนี้ลงยาเทพจริงๆนะพี่นะ ไม่ใช่เทพซิ่งอย่างเดียวนะครับ เทพแห่งการลงยาด้วย เพราะว่าอะไรรู้ไหมเอ่ย เพราะว่าทีมลงยาของเขานะครับ ลงยาได้แบบเป๊ะมาก เนียนมาก แบบกิ๊บๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามงานลงยากันนะครับ ลืม <laughs> ก่อนจะไปดูงานลงยาเราต้องมาดูรายละเอียดงานออกแบบกันดีกว่านะครับ ในรุ่นนี้รูปทรงนะครับ จะเป็นคล้ายๆเหรียญทรงอาร์มนะ ปริศไม่มั่นใจว่าจะเรียกรูปทรงนี้ว่าอะไรนะครับ แต่ว่าลักษณะคล้ายๆทรงอาร์ม เป็นเหรียญทรงอาร์มแล้วกัน จะเป็นห่วงตันนะครับ ขอบก็จะเป็นขอบ2ชั้นนะครับ จะมีเป็นลายกระหนกรอบๆนะครับ แบบนี้นะพี่ นี่ ในระหว่างที่ดูงานพุทธศิลป์นะครับ เราก็ให้ดูงานลงยาไปด้วยเลยแล้วกันเนาะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ จะเห็นว่าขอบด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นลายกระหนกแบบนี้นะพี่นะ นี่ โอ้โห สวยๆ ส่วนงานลงยาได้แบบพอดิบพอดี อยู่ในร่อง อยู่ในรอยนะครับ ไม่ท่วมไม่จม แล้วก็ไม่ล้นเข้าไปในงานอื่นๆนะพี่ ดูนะครับ เห็นไหมเอ่ย ขอบจะเป็นงานลงยาแดงนะครับ นี่นะ ระหว่างมุมก็จะมีที่เป็นคล้ายๆเหมือนงานพุทธศิลป์ตรงนี้อีกเนาะ ปริศก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะ แต่ว่าก็สวยงามมากๆนะครับ นี่ ตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนธรรมจักรหรือไม่ก็เป็นแบบยันดวงนะ สัญลักษณ์ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่โดดเด่นอีกหนึ่งจุดนะครับ นอกจากหลวงพ่อนะครับ ก็คืองานมังกรนะครับ รุ่นนี้มังกรสวยมาก คมมาก ชัดมาก แล้วก็รายละเอียดดีจริงๆนะครับ อันนี้หัวมังกรนะพี่ พี่ดูแบบขนมังกรนะครับ แผงคอเห็นไหม เขาออกแบบเขาแกะบล็อกได้ดีมาก โดยเฉพาะเกล็ดมังกรนะครับ ดูเกล็ดนะครับ เกล็ดเป็นเกล็ดนะพี่ ส่วนหางนะครับ ดู อ๋อ สวยๆนะครับ งานละเอียดมากนะพี่นะ นี่ด้านหน้าละเอียดจริงๆนะครับ นอกจากนี้นะครับเราก็ดูงานที่เป็นงานลงยาไปด้วยนะครับ เห็นไหมเอ่ย ว่าเขาลงยาได้สวยมากพอดิบพอดีมากนะครับ ไม่ได้แบบล้นเข้าไปแบบ จนทำให้งานเสียนะครับ ไม่ได้ลงยาล้นเข้าไปในงานนะครับดูนะ สวยๆ นี่ ในรายการนี้ก็จะเป็นงานคุยพื้นลงยาด้วยนะครับ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูความสวยงามด้านหลังกันนะพี่ 1 2 3 โอ้โหนะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะครับพี่ เมื่อก่อนเขาจะเป็นหลังรถสปอร์ตรุ่นหนึ่งเนาะ แล้วก็ได้เปลี่ยนมาเป็นหลังยันพุทธซ้อนนะครับ นี่นะ ด้านบนจะเป็นพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับ ยันพุทธซ้อน แล้วก็จะเป็นชื่อรุ่นคือเทพเจ้าแห่งความเมตตา ในเหรียญนี้ก็จะตอกหมายเลข 223 นะครับ 2565 แล้วก็ขอบก็จะเป็นข้อความว่าหลวงพ่อพัดปุญญากาโม วัดห้วยด้วน ตำบลทานทหารนะครับ อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ แล้วก็จะมีตอกตรงนี้เป็นออ่างนะครับ เนื้ออัลปาก้านะ นี่ ตอกโคดมะนะ แล้วก็ตอกโคดอะ สวยมากนะพี่นะ โอ้โห อันนี้คือเนื้ออัลปาก้าซาตินลงยาฟ้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่2กัน อันนี้จะเป็นงานหน้ากากนะ นี่ โอ้โห นะครับพี่ เนื้ออัลปาก้านะพี่นะ เหมือนเนื้อเงินเลยนะครับ สีของเขาก็จะใสๆนะครับ แล้วก็จะมีความออกเป็นอมเหลืองนิดๆเบาๆนะพี่ อ๋อ นี่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่น่าเก็บน่าสะสมนะครับ เนื้ออัลปาก้านะ ถึงจะไม่ใช่งานลงยาแต่ก็เป็นงานหน้ากากนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูงานหน้ากากกันนะพี่ ว่ารุ่นนี้งานหน้ากากจะสวยงามคมชัดขนาดไหน นี่ แววตาสวยคมนะครับ จะเห็นแววตาของหลวงพ่อนะครับ นี่นะ แต่ก็อาจจะเห็นไม่ชัดหน่อยนะพี่ เพราะว่า เนื่องจากว่าแสงไฟกับผิวของเนื้อหน้ากากนะครับ จะมีความ วิบวับความเงานะพี่นะ จะทำให้เห็นรายละเอียดบางอย่างค่อนข้างยากนะ แต่ก็เห็นครบนะครับ ถึงแม้ว่าจะมองยากแต่ก็เห็นครบนะ ส่วนจมูกในเหรียญนี้นะครับ เท่าที่ปริศดูนะครับ ก็จะมี รอยเบาๆอยู่นะพี่ เห็นไหมเอ่ย จมูกอาจจะไม่ 100% นะครับ ในเหรียญนี้นะ นี่ เดี๋ยวเราดูไกลๆนะพี่ งานหน้ากากของหลวงพ่อนะครับ เป็นหน้ากากทองทิพย์ สวยๆนะครับ รายละเอียดของงานมังกรนะครับพี่ ในเหรียญนี้อาจจะเห็นชัดหน่อยนะครับ เห็นไหมเอ่ย เทพเจ้าแห่งความเมตตานะครับ หรือว่าเหรียญเทพซิ่งนะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะพี่ 1 2 3 โอ้โห นะครับ สวยๆ ในเหรียญนี้จะได้หมายเลข 252 นะครับ ก็จะตอกตรงนี้เช่นกันนะพี่นะ เนื้ออาปาก้าตอกออ่าง โอ้โห แล้วก็สลับฝั่งนี้ แล้วก็ตรงโค้ดตรงนี้จะตอกไม่เหมือนกันนะพี่นะ อันนี้จะตอกมะ มะกับมะ เนาะ เป็นโค้ดมะเนาะ นี่ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่ในเหรียญรุ่นนี้นะพี่นะ เทพเจ้าแห่งความเมตตาหรือว่าชื่อเดิมก็คือเหรียญเทพซิ่งนะครับ ซึ่งในรุ่นนี้จะจัดสร้างโดยคุณโยรัชดานะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้รองรับจากทีมงาน PSGA นะครับ ปริเชื่อว่านะครับ FC หลายๆคนคงจะมีเก็บรุ่นนี้กันนะ เพราะว่ารุ่นนี้ดังมากๆเป็นกระแสมากๆนะครับในช่วงหนึ่งด้านหลังเขาจะออกแบบเป็นรถสปอร์ตรุ่นหนึ่งเนาะ แล้วก็ได้รับกระแสตีกลับมาจาก ผู้ที่พบเห็นแล้วก็ จากสื่อหลายๆสื่อนะครับ จนดังไปทั่วประเทศนะ แต่ว่าผู้สร้างนะครับเขาก็นำมาปรับปรุงจนได้ด้านหลังเหรียญนะครับพี่เป็นยันพุทธซ้อนแบบนี้นะครับ นี่ แต่ว่าในรุ่นนี้เขาก็ไม่ทิ้งความเป็นเทพซิ่งเนาะเพราะว่าจะมีเหรียญที่เป็นรายการ หลังรถเนาะ ที่ปริศเห็นมานะครับเขาจะเป็นหลังรถที่เป็นงานเรืองแสงนะครับโอ้โห ในรายการแบบนั้นคือสร้างน้อยมากๆแล้วก็เป็นที่นิยมมากๆนะพี่นะ เหล่านักสะสมหรือว่า FC ของพี่โยรัชดาเขาก็จะตามเก็บกันนะพี่ ส่วนปริศเองก็ถ้าเกิดเจอเดี๋ยวจะถ้าเกิดเจอหรือว่ามีนะครับเดี๋ยวจะนำมาทำรีวิวให้พี่ๆได้ชมอีกหนึ่งรอบนะเหรียญเทพซิ่งด้านหลังเป็นลงยาเรืองแสงรูปรถสปอร์ตนะ สุดท้ายนี้นะครับปริศก็ฝากพี่ๆฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ปริศด้วยนะพี่นะแล้วก็มาคอยติดตามชมนะครับว่าในคลิปวิดีโอหน้าปริศจะนำเหรียญรุ่นไหนมาเปิดให้พี่ๆได้ชมกันสุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่ สวัสดีครับนี่ สวยๆ